สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะวันนี้ก็เจอกันที่ แปลงหญ้านรกจักรพรรดินะคะ วันนี้ขอนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การปลูกหญ้านรกจักรพรรดิแบบสองข้อตาค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือจะนำเสนอในเรื่องของข้อดีของหญ้า ข้อดีของการปลูกหญ้าแบบสองข้อตามันดียังไงนะคะพี่น้องคะ มันดีแบบนี้ค่ะพี่น้องมาดูนะคะ จะให้ดูพื้นที่ดินก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องดูนะคะอันนี้คือเก๋ปลูกใน จุดที่ระบบน้ำไม่ไม่มีไม่มีระบบน้ำนะคะก็คือเป็น บริเวณขอบสระนะคะ ขอบสระ โครงการนะคะของกรมพัฒนาที่ดินที่เก๋ได้ งบสนับสนุนมาค่ะ ก็คือ ขุดสระเพื่อใช้น้ำนะคะ แล้วเก๋ก็มาปลูกหญ้าตรง บริเวณ พื้นที่ขอบสระตรงนี้ค่ะซึ่งปลูกในช่วง ฝนตกนะคะ แล้วทีนี้ หลังจากนั้นหลังจากปลูกแล้วฝนก็ งดไปนะคะเก๋ได้ทำคลิปในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือนำเสนอพี่น้องเกี่ยวกับการ ปลูก บ่มท่อนพันธุ์นะคะบ่มท่อนพันธุ์ ให้แตกราก พี่น้องอาจจะดูในคลิปก่อนหน้านะคะแล้วเก๋ก็มาปลูกนะคะ แล้วเก๋นำเสนอไปว่าให้ปลูกแบบสองข้อตาค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ก็ปรากฏว่าโอเคนะคะรอดตายจริงค่ะปลูกแบบสองข้อตาในพื้นที่แห้งแล้งนะคะ ขาดน้ำ ดินแตกแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ วันนี้ก็เลยจะเอามานำเสนอพี่น้องนะคะ การปลูกในพื้นที่ที่แห้งแล้งระบบน้ำมาไม่ถึงข้อดีก็คือ อาจะช่วยให้น้ำในลำต้นนะคะ จะช่วย เลี้ยง หนอนะคะ เลี้ยงหนอ ของหญ้า ให้เจริญเติบโตได้นะคะ ในช่วงที่ฝนไม่ตกค่ะพี่น้อง ถ้าเราปลูกข้อตาเดียวนะคะต้องปลูกในพื้นที่ที่มีน้ำนะคะพื้นที่ไม่มีน้ำแบบนี้แห้งๆแบบนี้เราปลูกแล้วรากอาจจะ เดิน ในพื้นดินยังไม่ลึกนะคะก็จะทำให้ดูดน้ำยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัย น้ำ ในลำต้นนะคะเพื่อ เลี้ยงต้นอ่อน นี่ค่ะนี่คือข้อดีของการปลูก หญ้าแบบสองข้อตาค่ะพี่น้อง นี่นะคะวันนี้เก๋ก็จะพาพี่น้องนะคะมาติดตามผลค่ะ ว่ามันรอดตายจริงไหมนะคะรอดตายทุกกอไหมค่ะนี่นี่นะคะ ปลูกแบบสองข้อตาข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้ อ่า หน่อนะคะสองหน่อ ตรงนี้ค่ะก็คือข้อตาแรกจะอยู่ใต้ดินข้อตาที่สองก็จะอยู่ เหนือดินพื้นดินนิดนึงให้ปลูกชิดกับ เอียงเอียงนะคะปลูกเอียงชิดกับพื้นดินนี่ค่ะเราก็จะได้สองหน่อถ้าหน่อนี้แตกขึ้นมามันก็จะแตกกอตรงนี้อีกหนึ่งแตกกอตรงนี้อีกหนึ่งแล้วหญ้าของเราก็จะกอใหญ่นะคะอันนี้คือข้อดีของการปลูกสองหน่อสองข้อตาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะวันนี้ก็จะพามาชมนะคะพี่น้องไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ค่ะ ก็นำเสนอเกี่ยวกับการปลูก หญ้านรกจักรพรรดิในพื้นที่แห้งแล้งนะคะ ปลูกแบบสองข้อตาดีที่สุดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ดินแตกแห้งเลยนะคะ นี่เห็นผลนะคะพี่น้องคะดีจริงๆนะคะ ได้ผลจริงค่ะปลูกแบบสองข้อตาในพื้นที่แห้งแล้งค่ะ อันนี้น้ำยังไม่มานะคะขาดน้ำได้ประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแต่หญ้าของเราก็ยังรอดนะคะ ก็ยังรอด แล้วก็ยังใบก็ยังดูเขียวนะคะ แตกยอดออก อย่างสวยงามนะคะพี่น้องดูตัวนี้ค่ะ นี่ แตกยอดใหญ่มากนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องวันนี้ค่ะก็ พามาชมนะคะติดตามผลงาน เล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้ก็ฝากไว้ค่ะ ปลูกแบบสองข้อตาเหมาะที่สุดนะคะในพื้นที่ที่ ไม่มีน้ำนะคะหรือว่าช่วงที่ฝน งดพายุ ยังไม่มานะคะพี่น้องคะแนะนำให้ปลูกเป็นสองข้อตาค่ะจะรอดตายทุกต้นนะคะยังไงนะคะวันนี้ก็ฝากไว้ค่ะฝากติดตามผลงานนะคะแปลงหญ้านรกจักรพรรดิแปลงนี้ไว้ด้วยค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะพอแปลงนี้สวยๆเดี๋ยวจะพามาชมอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันสั้นๆค่ะ ปลูกในพื้นที่แห้งแล้งต้องปลูกแบบ สองข้อตาค่ะพี่น้องคะ โอเคนะคะพี่น้องคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ